สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราจะมาทำ challenge นะ อืมอ่า Shield Me นะครับ for the world นะเขาบอกว่าต้องมีอ่าโล่สามอย่างนะครับ ในคราวเดียวนะอ่าอันนี้ถ้าใครมีจงลี่ก็ง่ายเนาะทุกคนเนาะเออจงลี่เสกโล่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีจะทำยังไงนะ เราจะมาลองกันดูครับว่าจะได้ไหมนะทุกคนนะ พี่เลือกมาที่ Abyss นะครับ เพราะว่า monster ที่นี่มันเยอะนะทุกคนนะ แล้วก็มาชั้นที่แบบกลางๆหน่อยนี่ monster level ประมาณ สี่สิบ อย่างเงี้ยโอเคพอได้ครับทุกคนครับนะเออ monster สายฟ้าโอเคครับ แล้วก็มันเป็นธาตุด้วยนะทุกคนนะ มันก็จะง่ายครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีโนเอลนะอ่ะตัวนางเอกมาก่อนครับนางเอกเดี๋ยวเสกโล่ได้นะทุกคนนะอืมเสร็จแล้วก็มีโนเอลนะครับโนเอลก็เสกโล่ได้นะทุกคนนะเออเสร็จแล้วเราก็หาตัวที่เสกโล่ได้เอาลองบาบาร่าได้ไหมเออบาบาร่านับไหมชงยุนนับว่าเป็นโล่นะอืมเนี่ยอันเนี้ยได้พี่ว่าได้อ่ะลองดูนะครับ เราเลือก defense นะครับ หลักการก็คืออย่าให้โล่แตกนะทุกคนนะเอออย่าให้โล่แตกเพราะฉะนั้นเราต้องเอานางเอกออกมาก่อนครับ เพราะว่านางเอกมันสร้างโล่ธาตุได้นะทุกคนนะอืมแบบนี้ครับแล้วเราก็เอาโล่ธาตุก่อนครับ ทุกคนครับป๊าบเขาให้นะเสร็จแล้วก็ออกมาไกลๆเลยครับ ทุกคนครับออกมาไกลๆแล้วก็ยูโกฮากิอืม
形は精神とと
เสร็จแล้วก็
みんなを守るからね。
บาบาร่า ไม่นับนะครับ เสร็จแล้วก็ อืมแบบนี้ครับ ไม่นับเหรอ แสดงว่าอ่ายูโกฮากิกับบาบาร่านี่ไม่นับว่าเป็นชิวนะทุกคนนะ เอออบาดอนครับอบาดอน เอาใหม่ครับ เราต้องใช้นางเอก อ่ะ ลองดูนะทุกคนเอาใหม่นะ อืม คราวนี้เอาน้องแมวมาครับ เอาน้องแมวมา เออ เอาน้องแมวมา ตัวไหนที่มีอะไรที่คล้ายๆกับโล่อีกบ้าง เออ อันนี้ไหมอันนี้นับว่าเป็นโล่ไหมเออลองดูนะครับทุกคนครับ ลองดูนะครับ แน่นอนว่าเลือก defense ไว้นะครับ ทุกคนครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะเอานางเอกสร้างโล่สายฟ้าก่อนครับ เพราะว่ามันหนานะทุกคนนะ มันไอพวกสายฟ้านี่จะได้ตีเราไม่ไม่เข้าครับ อ่า เข้ามาปั๊บ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ครับ ปิงเข้าให้ อ่า เสร็จแล้วก็โนเอล
任せてください。
ไม่นับนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำแข็ง อ่า ได้ครับ เออต้องเป็นโล่อย่างนี้จริงๆทุกคน เออ อันนี้คือมันนับของนางเอกของอ่าตัวน้องแมวนะครับ แล้วก็โนเอลนะทุกคนนะ เออ แสดงว่าต้องใช้ของที่เป็น absorb damage นะทุกคนนะ เออ นี่ได้แล้วครับ สิบเพชรเลยนะทุกคนนะ อืม เพราะฉะนั้นไอ้ที่ absorb damage ได้นะทุกคนนะ มันก็จะมีอ่าธาตุหินเนาะ ธาตุหินอันนึงละ เสร็จแล้วก็จะมีเอ่อน้องแมวเนาะทุกคนเนาะ น้องแมวนะครับ แล้วก็มีของตัวจงลี่นี่แหละนะทุกคนนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือของน้องกีตาร์ไฟฟ้านะทุกคนนะ ของน้องคนนี้นะทุกคนนะ อืม น้องกีตาร์ไฟฟ้าอันนี้นะทุกคนนะ เออ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ